ย้ายชันโรงครับจากกระบอกไม้ไผ่ลงกล่องเลี้ยงครับ เป็น พันไข่แผงนะครับ สั่งมาจากปากใต้ครับ สั่งมาจากปากใต้ ลง ในกล่องเลี้ยงกล่องไม้สักครับ กล่องที่ผมทำเองครับ ค่อยๆแงะครับ เป็นครั้งที่สองครับที่ผม ได้มีโอกาส ย้ายชันโรงจาก กระบอกไม้ไผ่ลงกล่องเลี้ยงครับ กล่องแรก ย้ายขนเงินครับก็สำเร็จนะครับไม่ ไม่ทิ้งรังครับไม่รังไม่ล่มครับ ผ่านมาสองสัปดาห์ละรังไม่ล่มนะครับก็เลย จะลอง ย้ายไข่แผงดูนะครับเป็นไข่แผงจากปากใต้นะครับ มองหานางพญาอยู่ ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เป็นกล่องที่สองรังที่สองนะครับที่ มีโอกาส ในการ ย้ายในการนำมาลงกล่องเลี้ยงครับ ตัว งานเริ่ม โจมตีแล้วครับ ก็มองหานางพญาอยู่นะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับเห็นพี่ๆเขาทำก็ลองทำดูครับ เขาบอกว่า ไข่อยู่ตำแหน่งไหนให้วางตำแหน่งนั้น ตอนนี้ ไม่มีใคร ถือกล้องให้ครับ ก็ ลองดูครับ เอาขี้ชันป้าย ปากทางเข้า แหมตามสูตรครับ ตามสูตร มองหานางพญาก่อน ลุ้นครับถ้ามีนางพญาก็ จะได้สบายใจขึ้นอีกนิดนึงครับ อ๋อ ลุ้นลุ้นลุ้น ครับ เริ่มโอ้ยเจอละเจอละนางพญาเก็บเก็บละ ปิดก่อนปิดก่อน ไม่รู้เดี๋ยวกลัวหนีครับ เอาเอาขึ้นเก็บไว้ก่อนครับ โอ้ยดีใจได้นางพญาละ ตอนนี้ ผมนำกล่องนะครับไปวางไว้ตรงจุดเดิม ที่วางไว้ใกล้ใกล้กับจุดที่ผม เอากระบอกไม้ไผ่มาตั้งไว้นะครับ ตอนนี้เริ่ม กลับเข้ารังแล้วครับจำนวนประชากรเยอะมากครับ ผมก็ไม่แน่ใจไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่า จะอยู่หรือจะไปจะรอดหรือเปล่านะครับ มีนางพญาอยู่นะครับตะกี้ ผมเจอนางพญาแล้วนะครับ ลองดูครับ ตื่นเต้นครับ กล่องที่สองนะครับ ในการ ย้าย ชันโรงจากกระบอกไม้ไผ่ลงกล่องเลี้ยงครับ เป็นชันโรง พันธุ์ไข่แผงครับผม เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันนะครับ